สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้คือ ผลกระทบอันเกิดจากการที่คนเราขาดน้ำ ท่านผู้ชมครับ ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับว่า มีคนจำนวนไม่น้อยที่ปล่อยให้ร่างกายของตนเองขาดน้ำไป โดยเป็นผลเนื่องมาจากไม่ชอบดื่มน้ำ และส่วนใหญ่ที่ร่างกายได้รับ เป็นน้ำที่ได้จากการรับประทานอาหาร จากการขาดน้ำนี่เอง มันได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายหลายระบบด้วยกัน นอกเหนือไปจากสมองและเส้นประสาทโดยตรงแล้ว มันยังมีผลกระทบต่อไตด้วย โดยทั้งสมองและไต ต่างมีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมระดับน้ำภายในร่างกาย ทุกครั้งที่ร่างกายของคนเราขาดน้ำ สมองจะทำหน้าที่กระตุ้นฮอร์โมน เพื่อส่งสัญญาณไปยังไต ให้ไตซึ่งทำหน้าที่ ขับถ่ายของเสียออกทางปัสสาวะ ให้ทำการดูดน้ำกลับสู่กระแสเลือด ผลที่ตามมาก็คือ มันจะทำให้คนที่ขาดน้ำเนี่ย ปัสสาวะออกน้อยหรือไม่ปัสสาวะเลย ในระยะยาวเนี่ยนะครับ มันอาจทำให้คนผู้นั้นลงเอยด้วยการเกิดเป็นโรคไตได้ ผลกระทบอย่างที่สอง ต่อความดันโลหิต เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่า ในร่างกายของคนเรานั้น มันมีน้ำประมาณ 60% ของน้ำหนักตัว 2 ใน 3 จะเป็นน้ำที่อยู่ในเซลล์ และ 1 ใน 3 จะเป็นน้ำที่อยู่ในกระแสเลือด และจะอยู่ระหว่างเซลล์ จากการที่คนเราขาดน้ำไปนี่นะครับ มันจะทำให้ปริมาณของเลือดที่อยู่ในร่างกายลดต่ำลง ผลจากการที่ปริมาณของเลือดต่ำลงนี้ มันจะทำให้ระดับความดันลดลง จากการที่ความดันของคนเราลดต่ำลงนั้น ยังให้เกิดมีอาการวิงเวียน ทุกครั้งที่ลุกขึ้นยืนเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เป็นลมหมดสติ บางรายที่ร่างกายขาดน้ำมากๆมันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ผลกระทบต่อหัวใจ หัวใจมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อร่างกายของคนเราขาดน้ำเนี่ย หัวใจจำเป็นจะต้องมีการเต้นเร็ว เพื่อปั๊มเลือด นะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย จากการที่หัวใจต้องปั๊มเลือดต้องเต้นเร็วกว่าปกติ ในระยะยาวนะครับ มันสามารถก่อให้เกิดผลเสียต่อกล้ามเนื้อหัวใจ ด้วยการทำให้กล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด บางรายถึงกับลงเอยด้วยการเกิดเป็นโรคหัวใจวายไปก็มี ผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันของเรานั้น จำเป็นจะต้องอาศัยน้ำ ในการทำงานเพื่อทำให้ระบบดังกล่าวสามารถทำงานได้เป็นปกติ เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายของคนขาดน้ำมันจะทำให้ระบบดังกล่าวไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เป็นเหตุให้คนผู้นั้นติดเชื้อได้ง่าย เช่นเป็นโรคหวัดได้ง่าย นอกเหนือไปจากนั้น การที่คนเราขาดน้ำในระยะยาว มันยังส่งผลกระทบต่อคนที่เป็นโรคแพ้ภูมิตนเอง เช่นเป็นโรครูมาตอยด์หรือโรคลูปัส ทำให้คนเหล่านั้นมีอาการเลวลงได้ เช่นเกิดมีอาการเหนื่อยล้า มีอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ นั่นคือผลกระทบ ที่เกิดจากการที่ร่างกายของคนเราขาดน้ำ ซึ่ง เราส่วนใหญ่ สามารถที่จะป้องกัน หรือหลีกเลี่ยงจาก ผลกระทบดังกล่าวได้ โดยการดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดี